สวัสดีค่ะ พนมรุ้งถามมาตอบไป วันนี้อยู่กับเชฟแบมพัฒพิมลเจ้าของร้านสมเกียรติโภชนา วันนี้เราจะมาตอบคำถามที่เกิดขึ้นในครัวคำถามก็มีอยู่ว่าเราจะมีวิธีการทอดไก่อย่างไรไม่ให้อมน้ำมัน การที่ไก่อมน้ำมันก็คือไฟเราอ่อนเกินไปค่ะทำให้เราทอดนานมากขึ้น แล้วตัวน้ำมันเนี่ยมันแทรกเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะทำให้ไก่เราอมน้ำมันสำหรับวิธีการทอดไก่ไม่ให้อมน้ำมันนะคะ อันดับแรกนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยค่ะ ไฟแรงเลยนะคะ การดูน้ำมันให้ร้อนนะคะ ถ้าน้ำมันยังไม่ร้อนค่ะ มันจะหนืดนะคะ แต่ว่าถ้ามันร้อนแล้วมันจะใสไหลเหมือนน้ำเปล่าเลยค่ะ แล้วพอร้อนจัดแล้วใช่ไหมคะ ก็หรี่เบาไฟมาเป็นไฟกลางค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ น้ำมันเริ่มซอฟลงนะคะ ก็สามารถนำตัวไก่ลงไปทอดได้เลยค่ะ พอเราใส่ไก่ทอดของเราลงไปนะคะ เราก็ไม่ต้องคนมากนะคะ เพราะว่าตัวน้ำมันมันท่วมไก่ของเราอยู่แล้วค่ะ ก็แค่คนไม่ให้มันติดกันเฉยๆค่ะ ก็รอเวลาได้เลยค่ะ การทอดไก่นะคะ เราจะทอดประมาณ 7-10 นาทีค่ะ ถ้าอยากได้ความชุ่มฉ่ำของเนื้อนะคะ ก็ประมาณ 7 นาทีค่ะ หรือว่าถ้าอยากได้แห้งหน่อยกรอบก็ประมาณ 10 นาทีค่ะ เมื่อไก่ของเราสุกแล้วนะคะ สีก็จะเหลืองสุกประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาไปพักน้ำมันก่อนค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ไก่ทอดที่กรอบอร่อยไม่อมน้ำมันค่ะ ใครที่มีคำถามนะคะ ที่เกิดขึ้นในครัว ก็สามารถฝากคำถามไว้ที่เพจพนมรุ้งไลฟ์ก็จะมีเชฟมืออาชีพมาตอบคำถามให้แบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้พนมรุ้งถามมาตอบไปหมดเวลาลงแล้ว เชฟแบมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ